สวัสดีครับ กราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับบรรดารองนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีทั้งหมดนะครับรัฐมนตรีที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่นะครับ ตามที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงพระราชทานในวโรกาสดังกล่าวนะครับ ที่ท่านรับสั่งทุกตั้งตั้งใจในการอุทิศตนในการทำงานเพื่อชาติและประชาชนพระมหากษัตริย์ที่อยู่คู่ประเทศไทยสืบไปนะครับ และสิ่งที่ ประชาชนต้องการความสุขความมั่นใจต่างนะครับในช่วงปีใหม่ อันนี้ เพราะฉะนั้นครม.มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนดูแลปกป้องท่านทรงเน้นว่าให้ใช้ปัญญาพร้อมทั้งกำลังใจ และความมุ่งมั่นที่ดี เราก็จะสามารถผ่านในการทำงานด้วยนะครับทรงรับสั่งถึงรัชกาลที่ 9 ให้สืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริให้ประเทศได้มีการพัฒนาอย่างมั่นคง ก็ให้แนวทางดังนี้นะครับ 1 ยึดพระราโชวาทรัชกาลที่ 10 ในรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนต้องยิ่งในเรื่องที่มันเป็นปัญหาในเชิงปฏิรูปนะครับ 4 ทำงานแบบบูรณาการข้ามกระทรวงข้ามหน่วยงาน อันนี้ก็ขอเน้นนะครับให้ทำให้ได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของผมเองนั้น